สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราป้าหลานพาเพลินิค่ะพี่ออฟฟี่ค่ะ
พาเพล น ชมพู่ค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะเราพาเพื่อนๆนะคะ มาดูว่าถ้าน้ำยาฉีดกระจกรถยนต์หมด เราสามารถใช้น้ำยาอะไรทดแทนได้บ้างนะชมพู่
ใช่ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เป็นน้ำเปล่าสะอาดนะคะ ก็คือแนะนำว่าจะต้องเป็นน้ำดื่มก็ได้ หรือว่าเป็นน้ำอะไรก็ได้ที่มันสะอาดค่ะ ไม่แนะนำให้เป็นน้ำประปานะคะ
ปลาปา
เพราะว่ามันจะมีสารตกตะกอนค่ะ
อ๋อถ้าเป็นปลาปาก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อันดับที่2นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็น เม็ดทำความสะอาดกระจกค่ะ
ไม่ทำความสะอาดกระจก
สามารถซื้อได้ที่ตตลสดฟบได้เลย
อ๋อก็คือว่าถุงเล็กๆถุงนี้ค่ะสามารถแบ่งส่วนแล้วก็ผสมในน้ำเปล่านี้ได้ใช่ไหมคะ
ประมาณ 3-4 ส่วนค่ะ
อ๋อ3-4 ส่วนมาดูตัวอย่างที่3นะคะ น้ำเปล่าแล้วก็ผสมน้ำยาล้างจานคุณแม่บ้านนะคะอันนี้เราขโมยมาจากแม่บ้านโชว์รูมค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเราต้องใช้ส่วนผสมยังไงบ้างนะคะอันที่4ค่ะก็จะเป็นน้ำเปล่าเช่นเดียวกันค่ะผสมกับน้ำยาเช็ดกระจกนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะเพื่อนๆหลายๆท่านก็จะซื้อได้ง่ายอยู่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ทีนี้เรามาดูนะคะว่าถ้าเป็นส่วนผสมที่2เนี่ย จะต้องใช้ส่วนผสมยังไงบ้างให้ชมพู่ทำให้ดูนะคะ
ได้เลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องบีก่อนค่ะ เพราะว่า
บีแบบไหนคะ
บีแบบนี้ เป็นผู้หญิงอ่ะใช่ ค่ะ
อยู่บ้านแบกกระสอบข้าวนะคะ อยู่บ้านยกผู้ชายด้วยค่ะเอาไม่ใช่ ก็จะใช้ประมาณนี้เพราะว่ามันจะเป็นเม็ดใหญ่ๆหน่อยค่ะแล้วก็
ประมาณนี้
ใส่เข้าไปค่ะ
นี่นะคะ
นี่
นี่แล้วมันก็จะฟูนะ
มันก็จะฟูขึ้นมานะคะ
ใช่ค่ะ
ปิดฝาก่อนนะคะ แต่ว่าเราจะทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวอย่างที่3นะคะก็จะเป็นน้ำยาล้างจานค่ะ อาจจะ ง่ายๆค่ะ เนี่ยใส่ประมาณนี้ ใส่ไม่เยอะนะคะ ประมาณครึ่งฝาเท่านั้นค่ะ จะทำตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะถ้าใช้น้ำยาล้างจานเนี่ยมันจะมีการตกตะกอนที่หัวฉีดหรือเปล่า เสร็จแล้ว ปิดฝาค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นน้ำเปล่าผสม น้ำยาฉีดกระจกนะคะตอนนี้พี่ออฟก็จะใช้ประมาณอยู่ที่1ฝาค่ะ ใช้เป็นแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตามที่คุณลูกค้าสะดวกเลย
แต่ถ้ามีสปอนเซอร์ก็จะใช้ยี่ห้อนั้นบ่อยสุด
ใช่ค่ะ อ้าว
นี่นะคะ
เทไปหนึ่งฝาค่ะเนี่ยมาทำให้เพื่อนๆ
ขออนุญาตเขียนก่อนนะคะ
ดูเลยนะคะ เพราะมีเพื่อนๆหลายๆท่านเวลารับรถใหม่ ก็จะถาม เอ๊ะ ใช้น้ำเปล่า อย่างเดียวหรอ
ใช้อย่างอื่นได้ไหม
ใช้อย่างอื่นได้ไหม ต้องใช้น้ำยาล้างจานผสมไหม ต้องใช้น้ำยาฉีดกระจกผสมไหม หรือต้องมีสารอย่างอื่นหรือเปล่าที่แบบมีคน่แนะนำว่าอาจจะต้องใช้สารทำความสะอาดพวกเม็ดฟูแบบนี้ค่ะ
ใช
ว่าต้องใช้หรือเปล่า วันนี้ก็คือมาทำให้เพื่อนๆเห็นจริง ๆ เลย แล้วก็ใช้กับรถจริง ๆ ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราได้รับอภินันทนาการรถยนต์สวยๆจากพี่ออฟฟี่ค่ะ หนูทดลองนะคะ ดูซิว่ารถจะพังหรือเปล่า ตอนนี้ก็ทิ้งไว้ก่อน 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าน้ำยาแต่ละตัวเนี่ยสามารถใช้ได้จริงใช้ได้ดีหรือเปล่านะคะ
ถูกต้องค่ะ
ไปดูกันเลย 15 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่าถ้าเราเติมน้ำยาล้างจานค่ะ มันจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ใช่ค่ะอันดับแรกเลยนะคะ
อันนี้ก็คือที่เติมน้ำยา ฉีดกระจกนะคะ
นี่นะคะ นี่น้ำยาล้างจาน
ยาล้างจานค่ะ ทดสอบด้วยรถจริงๆนะคะ Mazda 2 ค่ะ รุ่นท็อปนะคะ เนี่ยค่ะมันมีฟองขึ้นมาแล้วนะ
นี่
หลังจากที่ได้เติมน้ำยาล้างจานนะคะ ที่ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฉีดดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวให้ชมพู่ไปทำให้ดูนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำเปล่าที่ผสมน้ำยาล้างจานนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามีฟองอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆน้ำที่ผสมน้ำยาล้างจานแล้วนะคะ เนี่ยถ้าเราได้สัมผัสดูนะคะ ก็จะเห็นเลยว่ามันสะอาดได้แบบชัดเจนเลย แต่ตรงพื้นที่ที่ไม่โดนน้ำยาล้างจานนะคะ ตรงนี้มันก็จะมีคราบมีฝุ่นมีอันเนี้ยที่เกาะอยู่ ทีนี้พอเราขับรถไปค่ะ ถ้ามันโดนอากาศโดนแดดร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคราบมันเหมือนกับเราล้างจานไม่สะอาดอะเพื่อนๆก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
แล้วก็ถ้าใช้ไปต่อเนื่องตรงนี้มันก็จะมีความเหนียว
ทีนี้ มีความเหนียวที่มันเกิดจากตัวน้ำยาที่มันตกค้างอยู่นะคะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูอันที่สองค่ะ
อย่างที่สองนะคะจะเป็นน้ำยาเช็ดกระจกค่ะเดี๋ยวชมพู่จะ เทให้ดูนะคะ มันอาจจะมีฟองจาก
มีฟองนิดนึง
น้ำยาล้างจาน อันเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวชมพู่จะไปฉีดน้ำเหมือนเดิมนะคะให้ดู
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่เราใช้น้ำยาเช็ดกระจกผสมน้ำเปล่านะคะ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับน้ำยาล้างจานนะคะ ตัวนี้ก็ความเหนียวก็จะน้อยกว่า แล้วก็สารที่มันผสมก็จะน้อยกว่าตัวน้ำยาล้างจานอยู่แล้ว ที่สำคัญนะคะ น้ำยาเช็ดกระจกค่ะ ที่ผสมกับน้ำเปล่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ มันจะมีสารทำความสะอาดที่สามารถเช็ดกระจกได้สะอาดมากกว่าน้ำยาล้างจานค่ะ แต่ว่าส่วนผสมเนี่ยมันก็จะมีความที่แบบเหนียวน้อยกว่านะคะ และหาซื้อได้ง่ายตามร้านทั่วไปค่ะ เพื่อนๆที่สะดวกรูปแบบไหนก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ
และขวดต่อมานะคะจะเป็นเม็ดทำความสะอาดค่ะเดี๋ยวชมพู่จะเท แล้วก็ทดสอบให้ดูอีกนะคะ นี่
อ๋อตอนนี้ก็จะมีฟองขึ้นมาเหมือนกันอันนี้นะคะ ตัวเม็ดทำความสะอาดนะคะที่ผสมในน้ำเปล่า พอใส่ไปแล้วมันก็จะมีแบบว่ามีฟองเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันมีสารทำความสะอาดที่มันอยู่ในนี้ค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูเลยว่า กระจกสะอาดมากๆนะคะ แต่ว่าส่วนที่มันไม่ได้โดนน้ำยา มันก็จะยังมีคราบมีร่องรอยอยู่ค่ะ ถ้าใช้ในระยะยาวนะคะ มันจะไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แต่ทีนี้ว่าถ้ามันมีพวกสารตกตะกอนนะคะ ที่มันตกค้างอยู่มันอาจจะทำให้หัวฉีดอ่ะมันมีแบบการอุดตันได้นะเพื่อนๆและที่สำคัญมันก็ต้องไปหาซื้ออีกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าน้ำที่ผสมน้ำเปล่าอะค่ะ มันจะทำความสะอาดได้ดีหรือเปล่านะคะ
น้ำที่ผสมน้ำเปล่าเป็นยังไง
น้ำที่ผสมน้ำเปล่าก็คือน้ำเปล่าค่ะ
ก็คือน้ำเปล่านั่นเองค่ะเพื่อนๆหลายๆคนก็จะชอบสอบถามมาว่า
เดี๋ยวจะ ถูกต้องค่ะ
แล้วน้ำประปาได้ไหม เพราะที่บ้านอ่ะ จะชอบเห็นแบบคุณพ่อคุณแม่ลากสายยางอ่ะ มาฉีดที่ตรงนี้เลย มันสามารถใช้ได้ไหมชมพู่น้ำประปาน่ะ
ไม่แนะนำเลยค่ะเพราะว่ามันจะมีอันเขียว
อันเขียว
ใช้น้
ๆตะไคร่น้ำค่ะ
ๆสาหร่ายสไปรูลีน่านะคะ
สาหร่าย ใช่ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะไปตกค้างอยู่ในท่อฉีดค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็คือหนักเลยนะคะ อาจจะได้
อาจจะได้มาที่โชว์รูมค่ะ
เปลี่ยน ใช่ทีนี้เรามาเติมค่ะ น้ำเปล่านะคะ สะดวกสบายหาได้ทุกบ้านอยู่แล้ว
ำพี่อ๊อฟ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ ที่ไม่ได้ผสมน้ำยาอะไรเลย แต่ว่าที่มันมีฟองขึ้นมามันก็จะ จากที่เราเติมเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทีนี้ถ้าเป็นน้ำเปล่าค่ะ กระจกเราก็สะอาดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเสี่ยงเกิดการแบบที่จะตกตะกอนกับในตัวหัวฉีดเลยค่ะ หาได้ง่ายทุกบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะให้คะแนนอันไหนมากที่สุดและอันไหนที่พวกเราชอบมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาให้คะแนนความสะอาดกันนะคะ ว่าเราชอบน้ำแบบไหน
ใช่ค่ะ
นะคะพี่ออฟเองค่ะพี่ออฟชอบตัวน้ำที่มันผสมเม็ดฟู่อะชมพู่
อืม
เพราะตอนที่ฉีดนะคะ สังเกตดูเลยว่ามันทำความสะอาดได้ดีอ่ะมันน่าจะมีสารผสมที่เกี่ยวกับพวกสารทำความสะอาดอยู่แล้วอะค่ะ อันนี้พี่ออฟชอบมากเลย อันดับที่2ก็น่าจะเป็น ที่ผสมน้ำยาฉีดกระจก อันนั้นก็ดูสะอาดแบบใส่กิ้งเลย
แต่พี่ออฟก็อันดับแรกเหมือนกันเลยนะชมก็ชอบเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าก็มีความรู้สึกว่ามันให้ความสะอาดแล้วมันก็เหมือนกับมันเคลือบกระจกด้วยนิดๆในความรู้สึก
อืม อ๋อไอ้น้ำยาที่ผสมเม็ดฟูใช่ไหมอ๋อแล้วอันดับที่2ล่ะ
เม็ดฟูใช่ใช่ อันดับที่สองก็คิดเหมือนกัน
เหมือนกันอีกแล้ว
แบบ ใช่เพราะว่าไม่ชอบความที่มันมีฟองเยอะๆ
อ๋อใช่ไหม
อืม เพราะว่าพอมันมีฟองเยอะๆแล้วขนาดเรา ล้างจานเรายังรู้สึกแบบเอ้ยถ้าเราล้างไม่สะอาดอ่ะ
อืม
มันก็จะเหนียวเออ
ก็คือ อันที่เราไม่ชอบก็คือที่ผสมน้ำยาล้างจานนั่นเองใช่ไหมเพราะว่า
ถูกต้องค่ะ
เรารู้สึกว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบล้างจานอะถ้าเราล้างแบบไม่สะอาดล้างน้ำไม่สะอาดมีน้ำยาตกค้างมันก็จะเหนียวแล้วมั่นจะเป็นคราบไงแต่ถ้ามาเช็ดกับกระจกรถเราอะโอ้โหน่าจะเป็นคราบแบบ
อ่ะมันเหนียว ใช ใช่ค่ะ ถูกต้อง
โอ้ทำความสะอาดยากค่ะต่อมาความชอบล่ะ
ถ้าความชอบอันดับหนึ่งเลย
ถ้าจะเอาไปใช้จริงๆกับรถเธออะ
น้ำเปล่าค่ะ
อืม
เพราะว่ามันไม่มีส่วนผสมอะไร มันไม่มีอะไร ก็ถ้าสมมติถ้าใช้ไปนานๆ มันก็ไม่มีสารตกตะกอนไม่เกิดอะไรกับรถเรา
อืม แล้วก็มันก็หาได้ง่ายด้วยถูกไหมทุกบ้านก็จะมีน้ำเปล่าอยู่แล้วค่ะ
ถูกต้องค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ของพี่ออฟก็เหมือนกันค่ะใช้น้ำเปล่าก็คือสบายใจที่สุดเลยไม่ต้องมากังวลเรื่องการตกตะกอนที่จะไปอยู่ที่หัวฉีดของรถเรา
ใช่
และที่สำคัญค่ะถ้าเป็นพวกน้ำยาที่น้ำที่มันผสมน้ำยาบางครั้งมันก็ไม่ได้มีตามติดบ้านอยู่แล้วมันต้องไปหาซื้อ
มันหาซื้อยากเนาะ ใช่
แล้วถ้าใช้นานๆไปค่ะ
มันสามารถตกตะกอนได้
มันสามารถตกตะกอนได้ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะขนาดแค่สีอ่ะมันยังเปลี่ยนเลยเอออะตอนแรกมันอาจจะไม่ตกตะกอนหรอกแต่ว่าถ้ามันใช้ไปนานๆอ่ะมันสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆมันก็สามารถอุดตันได้
อืม นี่แหละค่ะก็เป็น ทริคนะคะหรือเคล็ดลับต่างๆที่พวกเราเนี่ยมาทำให้เพื่อนๆเห็นเลยว่าเราใช้น้ำยาแต่ละแบบแต่ละรุ่น
ใช่ค่ะ
ใช้น้ำยาแต่ละยี่ห้อที่ผสมน้ำเปล่าไปมันจะเป็นยังไงสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถ Mazda ค่ะกับพวกเรานะคะสามารถทักหาพวกเราได้เลยค่ะพี่ออฟฟี่นะคะที่เบอร์ 0954697462 ค่ะแล้วก็ ID Line นะคะ ออฟฟี่ 10m9 ค่ะ
ค่ะหรือว่าถ้าหาชมพู่ได้นะคะเบอร์ติดต่อค่ะ 063 063-224-4156 ค่ะ หรือว่า ID Line นะคะ JIEDOICHOM นะคะ ตรงนี้ได้เลย
แล้วก็ที่สำคัญค่ะ อยากจะเข้ามาดูรถสวยๆหรือทักหาที่เพจ มาสด้าพิจิตรเพชรขอนแก่นค่ะ จะเป็นโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานเลยนะคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าทักหา Mazda Lady ได้นะคะ
จะมีสามสาวที่คอยดูแลเพื่อนๆอยู่ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมทักหาพวกเรานะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย